สวัสดีค่ะ อยู่กับออยนะคะ วันนี้ที่ Thorauto วันนี้ออยจะมารีวิวรถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้กับ Ford นะคะ ได้เป็น สองจุดสอง Wildtrak ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้าหล่อๆ แบบนี้นะคะ กระจังด้านหน้าก็คือตัดสีเทาเมทัลลิกสวยๆเลย ได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจน มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกัน ตัดหมอกมีให้คู่หน้าค่ะ ล้อมาพร้อมกับล้อเดิมนะคะ จากโรงงานได้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด เลย ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยสำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังทรงสปอร์ต เดินด้ายสีส้มนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction แล้วเรียบร้อย มีจอแสดงผลนะคะของเครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ และยังได้ในส่วนของ Air Analog นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังติดตามนะคะ ช่องบริษัท Thorauto นะคะออยแจ้งเลยและย้ำตลอดว่าให้ติดตามไว้เลยลูกค้าขาเรามีรถเข้าใหม่แทบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มีรถส่งออกแทบทุกวันเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น สี่ ประตูออโต้ใครตามหาอยู่นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาออยได้เลยค่ะ ช่วยทุกคันและดันทุกเคสกับราคาตั้งขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน บาทตลอดอายุสัญญา สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ